ครับเชิญเชิญ เชิญคุณเอเชิญคุณเอ
อ้าว
ครับเชิญเลยครับ
อ้าวครับเพื่อนๆก็ ถึงวาระสุดท้ายของวันนี้ <laughs> ทางทางโรงแรมแจ้งมาแล้วนะฮะว่าเลทให้เราหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาที่ เราจะกล่าวปิดงานกันนะครับ เอาไว้ปีหน้านะครับ วันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะมีนัดกันวันไหนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ เห็นเพื่อนกำลังสนุกก็อยากจะต่อให้นะครับ แต่พอดีทางโรงแรม เลทเวลาให้เราหนึ่งชั่วโมงแล้วต้องขอขอบพระคุณทางผู้จัดการด้วยนะครับ ที่ ต่อเวลาให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับข่าวข่าวนะฮะแล้วก็การบันทึกวิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์เป็นซีดีส่งไปให้ ทุกคนที่บ้านนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะเป็นภาพ วิดีโอซีดีไปให้นะครับ ดี วี ดี นะครับ ก็ ข่าวสารเรารูปถ่ายต่างๆนะฮะเราจะลงในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของรุ่นเราเป็นเว็บใหม่ก็เว็บ แอล พี เค ดอท คอม นะครับ ก็เข้าไปดูได้ แล้วก็ไปลงทะเบียนซะนะครับ ก็จะได้มีข่าวข่าวสารต่างๆ ที่จะส่งให้ถึงพวกเรานะครับ ดับเบิลยู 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 นะฮะ เว็บ แอล พี เค ดอท คอม นะครับ ก็อยากให้ทุกเข้าทุกคนเข้าไปนะ หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ ของเราก็มีสื่อกลางเป็นโรงเรียนเลยพิทยาคมนะฮะ ก็เข้าไป สมัครเป็นเพื่อนไว้นะครับ ก็จะได้ติดต่อกันได้นะครับ มีข่าวอะไรก็แจ้งมานะครับ ก็จะรีบส่งข่าวให้เพื่อนๆทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็ แล้วไก่ก็บอกว่าปีหน้าก็อาจจะมีการโหวตวันนะ อาจจะ เป็นอาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวา หรือไม่ก็ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็จะอยู่ในราวๆนั้นฮะที่จะเป็นงานวันวันปีหน้า
โหวตเดี๋ยวนี้เลยไหมครับ โหวตเดี๋ยวนี้เลยไหมครับว่าปีหน้าวันไหนครับ โหวตเลยไหมครับ เดือนธันวาเนี่ยโหวตเลยไหมครับไม่เหรอ ถ้างั้นแค่เข้าไปดูที่เว็บเนาะ เข้าไปที่เว็บเว็บอะไรนะ
เว็บ แอล พี เค ดอท คอม นะฮะ ดับเบิลยู อี บี แอล พี เค ดอท คอม นะครับ เข้าไปที่เว็บได้นะ ไปโหวตได้นะครับว่าเราจะให้จัดวันไหนนะครับ ก็ทดลองให้แล้วนะฮะ ปีใหม่เราก็จัดให้แล้ว แล้วก็ไม่ตรงกับเทศกาลก็คือวันนี้เป็นเป็นวันที่ไม่ตรงกับเทศกาล ก็ลองทดลองให้แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลที่จะจัดงานต่อไปว่าเราควรจะจัดในช่วงไหนนะครับ ก็วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะฮะก็จำเป็นต้องเลิกเพราะทางโรงแรมเขาขอสถานที่คืนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนปรับฮะเดี๋ยวโดนปรับ
ครับผม ครับครับครับเอาครับสองบทเพลงสุดท้ายก่อนลาเพื่อนนะครับ เอาละครับขอมอบให้กับคนล่าฝันทุกๆคนเลยนะครับเพื่อน ครับ ขอให้พี่น้อง จงโชคดีทุกคนนะครับ ครับสักครู่ครับ ครับสนุกสองเพลงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรต่างเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดาฟ้าเบื้องบนน้ำ